โอเคครับกับสวัสดีครับกับสวัสดีแฟนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิว เครื่องรางของขลังนะครับ ที่เกี่ยวกับช้างนะครับ เป็นฟันกรามของช้างนะครับ เป็นฟันกรามของช้างว่าพุทธคุณเด่นไปทางด้านไหนนะครับ นี้ก็คือ ฟันกรามของช้างนะครับ เป็นแกะเป็นพระนะครับ ส่วนฟันตัวนี้นะครับ ก็เป็นฟันที่หลุด ออกมาเองนะครับ เป็นฟันที่หลุดออกมาเองก็ส่วนส่วนด้านนี้นะครับ ก็เป็นตัวบดบดอาหารนะครับ เป็นตัวเคี้ยวอาหาร ก็ลวดลายนะครับ ลวดลายก็สวยงามนะครับ ดูครับ ดูลวดลาย ก็จะแตกต่างจากงาไปนะครับ ลวดลายของฟัน พุทธคุณก็จะเด่นในทาง เมตตาและก็มหาอำนาจนะครับ พุทธคุณก็จะเด่นในทางเรื่องของเมตตา ก็ตามตำนานของโบราณที่ กล่าวขานกันนะครับ เพราะว่าช้างก็เป็นสัตว์ใหญ่นะครับ เป็นสัตว์ใหญ่เป็นสัตว์มีบารมีสูงนะครับ ก็ ส่วนมากโบราณ ตามสมัยแต่ก่อนนะครับ ช้างก็จะล้มตายตามป่าตามเขานะครับ จะไม่ได้มีเหมือนทุกวันนี้นะครับ ทุกวันนี้เวลาช้างล้มช้างตายก็จะฝังเลยนะครับ ก็จะเหลือแต่แบบตามดวงคนนะครับ บางทีคนดวงดีก็เดินผ่านก็ได้นะครับ ถึงเวลาเขาจะให้เขาก็ให้เองนะครับ ก็จะมีหลุดมีอะไรออกมานะครับ เหมือนคนเรานะครับ แล้วก็ โบราณเคยกล่าวไว้ว่า ใครเป็นโรคผื่นคันนะครับ โรคอาการของผื่นคันก็เอาฟันกรามช้างนะครับ ไปต้มนะครับ ต้มกับใบส้มเสี้ยวนะครับ ใบส้มเสี้ยวนี่ก็เป็นสมุนไพรอีกชนิดหนึ่งนะครับ เป็นพืชเป็นสมุนไพร เป็นยาแผนโบราณนะครับ เป็นยาสมุนไพรก็มาประกอบกับ ฟันกรามของช้างนะครับ ตามความเชื่อนะครับ ก็เอามาต้ม ต้มแล้วก็มาอาบนะครับสำหรับพวกที่เป็นผดผื่นคันนะครับ ก็ฟันกรามช้างก็ช่วยได้นะครับ แต่ต้องเอามาต้มกับใบส้มเสี้ยวนะครับ ผสมใส่กันนะครับ พุทธคุณก็ เมตตามหาอำนาจ ส่วนมากข้าราชการนะครับ พวกข้าราชการพวกตำรวจพวกที่เป็นเจ้านาย พวกที่มีลูกน้องบริวารที่แบบ ไม่ค่อยเชื่อฟังอย่างนี้นะครับ เขาก็ส่วนมากก็จะเอาไปแช่กับ สีผึ้งนะครับ แช่กับสีผึ้งเอาไว้ทาปากนะครับ ไว้ทาปากเวลา พูดเวลาเจรจาอะไรนะครับ ก็จะมีคนรักคนเมตตา ลูกน้องที่กระด้างกระเดืองก็จะเชื่อฟังนะครับ แต่อันนี้ผมก็ยังไม่เคยลองนะครับ ก็เป็นตามตำนานเขาเล่ามานะครับ ของคนเฒ่าคนแก่เขาเล่าสู่ฟังมา ผมก็มาเล่าให้ เอฟ ซี ได้ฟังต่อนะครับ นี่ก็ นี่ครับ ตามลวดลายนะครับ ลวดลายของฟันสวยงามนะครับ อันนี้ผ่านพิธีกรรมปลุกเสกมาแล้วนะครับ ผ่านพิธีกรรมปลุกเสกมาแล้วนะครับ เพิ่ม เพิ่มความขลังให้กับฟันกรามช้างนะครับ แต่ ของช้างนะครับ จะเป็นของทนทนสิทธิ์นะครับ ฟันกรามช้าง งากระเด็น งากำจัด งากำจาย อะไรประมาณพวกนี้นะครับ จะเป็นของทนสิทธิ์ จะมีความขลังโดยที่ไม่ต้องปลุกเสกนะครับ คือมีความขลังมาเลยนะครับ ไม่ต้องปลุกเสกก็ขลังได้นะครับ มีพุทธคุณเต็มเปี่ยมนะครับ แต่ที่ไปสวดเสริมไปปลุกเสกเพิ่มก็คือเพิ่ม เพิ่มพลังนะครับ เพิ่มพลังให้กับ ฟันกรามช้างนะครับ วันนี้ก็ มา มาพูด พุทธคุณของฟันกรามช้างครับ มีแม่ เอฟ ซี ขอมานะครับ ให้รีวิวของขลังที่เกี่ยวกับช้างให้หน่อยนะครับ ว่า ของแต่ละชิ้นมีความขลังแตกต่างกันอย่างไรนะครับ แต่ของช้างนะครับ จะเป็นของเมตตามหานิยมอยู่แล้วนะครับ ในตัวของช้างทุกส่วนของช้างนะครับ เป็นเมตตามหานิยมหมดนะครับ เมตตามหานิยมก็คือทำมาค้าขายนะครับ หากินง่าย หากินคล่องนะครับ เงินทองไม่ขาดมือนะครับ มีแต่คนหามาให้นะครับ พุทธคุณของฟันกรามช้างก็พอๆกับงากำจัดงากำจายนะครับ แต่ก็จะเด่นกันในคนละแบบนะครับ ฟันกรามช้าง คือช้างเป็นสัตว์ใหญ่อยู่แล้วนะครับ เป็น บารมีเขาสูงนะครับ เป็นของเทวดานะครับ คือคนที่มีบุญมีวาสนานะครับ ถึงจะได้เจอนะครับ บางทีควานควานเลี้ยงนะครับ ควานเลี้ยงตัวประจำจริงๆ บางทีไม่ได้ก็มีนะครับ แต่ไปได้ไปได้คนอื่นก็มีนะครับ แล้วแต่บุญวาสนาแล้วแต่โชคนะครับ ที่เขาจะให้เราเห็นนะครับ อย่างบางทีฟันหลุดลงมาอย่างนี้นะครับ คนเลี้ยงบางทีอาจจะหาไม่เจอนะครับ แต่คนที่เดินตามเรามาหรือว่าคนอื่นนะครับ เดินมาก็เจอก็มีนะครับ แล้วแต่ดวงนะครับ ของพวกนี้ขึ้นอยู่กับดวงและวาสนานะครับ กับบุญบารมีนะครับ ที่จะได้ครอบครองนะครับ อันนี้ก็ลวดลายของการแกะนะครับ แกะกับไม่แกะนะครับ แกะกับไม่แกะก็ลวดลายก็จะแตกต่างกันไปนะครับ อันนี้ก็เขา สั่งสั่งให้แกะนะครับ แต่ตัวนี้ผม ให้เป็นของขวัญปีใหม่กับ เจ้าของตัวนี้ไปแล้วนะครับ วันนี้ผมก็เลยยืมยืมมารีวิวให้แม่ เอฟ ซี ได้ดูนะครับ เพราะว่าความให้แม่มาวันนี้ก็มารีวิวให้แม่ เอฟ ซี ได้ดูนะครับ ว่า ฟันกรามช้างก็ สวยงามนะครับ ความสวยแล้วก็ลวดลายของฟันกรามนะครับ แต่ส่วนที่แกะยากและแกะแข็งก็จะคือตัวส่วนขาวๆนี่นะครับ ส่วนขาวๆ ส่วนนี้ก็ ต้องแกะผ่าน้ำนะครับ ถ้าเราไม่แกะผ่าน้ำนี่อาจจะแตกหักได้นะครับ ส่วนนี้นะครับที่ที่ว่าจะทำให้แตกนะครับ บางทีแกะนี่ดอกหักก็มีนะครับ ถ้าใช้ดอกธรรมดาก็หักเลยนะครับ เพราะว่าแข็งครับ เหมือนเหมือนเหมือนหินนะครับ ถ้าเป็นตามวิทยาศาสตร์ก็อะไรไม่รู้เหมือนกันครับ ภาษาอังกฤษผมก็ไม่ไม่เก่งนะครับ แต่ลวดลายถ้าแกะออกมาแล้วก็สวยงามครับ อันนี้ก็จะเคลือบแลกเกอร์ไว้นะครับ กันไม่ให้ฟันแตกร้าวนะครับ เคลือบผิวไว้นะครับ ว่าฟันกรามช้างเวลาแกะไปไว้นานๆ ถ้าเราไม่เคลือบนะครับ ก็จะเกิดการร้าวการแตกหักได้นะครับ ก็เลยต้องเคลือบแลกเกอร์ไว้นะครับ ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้เนื้องานแห้งนะครับ จะไม่เหมือนงาครับ ฟันกราม พุทธคุณก็แก้ได้หลายทางนะครับ ถ้า ใครเป็นผดผื่นคันก็ฟันกรามช้างนี่ครับ ช่วยได้ครับ เอาไปต้มใส่กับใบส้มเสี้ยวนะครับ แล้วก็มาอาบนะครับ ใบส้มเสี้ยวก็ผมก็ไป ถามที่เขาเป็นหมอโบราณนะครับ เกี่ยวกับยาสมุนไพรเขาก็บอกว่าเป็น เป็นยาแผนไทย เป็นยาโบราณ เป็นพืช ที่แบบว่ารักษาทาง โลหิตทางแผลทางอะไรอย่างนี้นะครับ ผดผื่นคันก็มาผสมผสานใส่กับฟันกรามช้างนะครับ นี้ก็มารีวิวของขลังนะครับ ฟันกรามช้างนะครับ เกี่ยวกับช้างนะครับ เนี่ยดูความแข็งแรงของฟันนะครับ อันนี้ก็ เกิดแมงแมงแมงกินนะครับ หรือว่าฟันผุอย่างนี้นี่เองนะครับ อาจเกิดจาก กินกิ่งไม้แข็งๆครับก็เกิดทำให้ฟันแตกร้าวนะครับ ก็จะไปเกิดแมงนะครับ แมงเจาะกินฟันเหมือนคนนะครับ ส่วนมากผู้ที่ได้ครอบครองก็จะเป็นพวก ข้าราชการนะครับ พวกพวกทหาร พวกตำรวจ พวกครู พวกอย่างเงี้ยนะครับ แบบที่คุมบริวาร คุมลูกศิษย์เยอะๆนะครับ ที่ไม่ค่อยเชื่อฟัง บางคนได้ไปก็มีประสบการณ์นะครับ แต่สำหรับตัวผมคือผม จะให้คนอื่นนะครับ ให้คนอื่น คนที่เขาเป็นเจ้านาย เป็นคนใหญ่คนโต เป็นข้าราชการนะครับ ไปไว้ปกป้องคุ้มครองนะครับ ไว้ควบคุมเหล่าลูกน้องบริวารนะครับ เพราะว่าผมชอบนะครับ การให้ การให้คือการ การให้นี่คือบุญกุศลที่ดีที่สุดนะครับ ของการให้ โอเคครับ คลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากมายครับ วันนี้ก็มารีวิวพุทธคุณของขลังที่เกี่ยวกับช้างนะครับ พุทธคุณของฟันกรามช้างนะครับ ก็อยากให้ผม รีวิว เอ่อ เครื่องรางของขลังที่เกี่ยวกับช้าง แบบไหนก็คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปได้นะครับ คลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ